อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดกับผมในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันนี้มุ่งเน้นให้เกิดความรักความสามัคคีและความเข้าใจสองสีเขียว สามสีแสด สี่สีชมพู โดยได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด คณะกรรมการการตัดสินการการแข่งขันกีฬาวงราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขอเรียนเชิญครับ
ร่วมการแข่งขันกีฬาทุกท่านครับ กับผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งแปด ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานจัดการแข่งขันกีฬา ทำให้ทราบถึงความร่วมมือร่วมใจ ความรักความสามัคคี ความเข้าใจอันดี คณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา ที่ได้สนับสนุนสถานที่ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันดำรงนักกีฬาบาสเกตบอล ฟุตบอล คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ได้รับรางวัลชนะเลิศฟุตบอล
ข้าพเจ้าขอประกาศตนณที่นี้ว่า
นักกีฬาสมัครเล่น
และขอปฏิญาณว่า
ได้ขอปฏิญาณว่า
จะทำการแข่งขันกีฬา
จะทำการแข่งขันกีฬา
วันนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากหลายส่วนร่วมกันทำงานเป็นทีมได้นะครับ
หลังจากนี้นะครับริ้วขบวนนะครับของวงดุริยางค์โรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพศาลนะครับก็ผ่านหน้า ประรำพิธีฐานภาพทหารไปนะครับ
สีฟ้านะครับ ซึ่งสีฟ้าก็ประกอบด้วยหลายหน่วยงานเวชกรรมต่างๆสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแม่สอดนะครับ แล้วก็หน่วยงานจิตเวชนะครับ หลายหน่วยงานนะครับที่ สีฟ้านะครับ
อ่ะก็ นะครับเดี๋ยวถ่ายภาพเจ๊สวยๆนะครับนะ ใจเย็นนะครับนักกีฬาใจเย็น
สำหรับสีเขียวในปีนี้ โอ้เยอะครับสีเขียว คุณดูเลขอยู่สีเขียวนะครับ
อยู่สีเขียวนะ
ร้อนทุกวันเย็นนะวันนี้ <laughs> วันนี้มารับเราโดยเฉพาะนะครับสำหรับ
พี่อ้อมบอกวันนี้โปะมาเต็มที่
<laughs> ชมพูนะครับ สาวสวยจากสีชมพูนะครับ ก็ประกอบด้วยหลายหน่วยงานด้วยกันนะครับ โอ อาร์ วิสัญญีนะครับ ไอ ซี ยู ผู้ใหญ่นะครับ กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์พยาธิวิทยานะครับ แล้วก็อีกหลายหน่วยงานนะครับ ที่จะ ประกอบกันเป็นแต่ละสี ซึ่งปีนี้เราเราเราถือว่าเหมือนปีที่แล้ว แต่ว่าทุกสีก็มีกระจายทั้งบุคลากรนะครับ ทั้งหน่วยงานนะครับ ได้ร่วมมือร่วมไม้ร่วมมือกัน
เป็นสีแสดครับสีแสด นะครับมาจากไหนบ้างการเงินใช่ไหมฮะ บัญชี อายุรกรรมหญิงสองนะครับ